สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมในทุกเช้ากับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก็ยังมีควันหลงหลังเกมที่แอสตันวิลล่าเสมอกับเชลซี สองสอง รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของทีมด้วยนะครับ เพราะว่ากำลังเข้าสู่เรียกว่าโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทีมเดี๋ยววันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาสรุปให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับอากาศร้อนแบบนี้ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสดชื่นตลอดช่วงบ่ายนะครับแล้วก็โปรโมชั่นช่วงท้ายแล้วนะครับสำหรับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ครับลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดนะครับพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ครับด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะขับฟรีอีกเก้าสิบวันนะครับผ่อนนานสูงสุดถึงเก้าสิบเก้าเดือนไปเลยนะครับใครสนใจ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid นะฮะก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับก็ไปว่าถึงเรื่องราวบทสัมภาษณ์ยังมีเพิ่มเติมเล็กน้อยครับก็ทางโนนี่มาดูเอเก้ก็บอกว่าทีมของเราเนี่ยมันคือกระบวนการครับผมภูมิใจในทีมวันนี้เราเคยบุกมาชนะพวกเขาในช่วงต้นฤดูกาลแล้วรอบหนึ่งเราอยากจะมาที่นี่เพื่อชนะในวันนี้แต่โชคไม่ดีที่ไม่เป็นดั่งใจหวัง ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจาก Daily Telegraph ครับก็บอกว่าทางโปเชติโน่เนี่ยพร้อมสำหรับการประชุมเรื่องนักเตะคนไหนบ้างที่ควรจะอยู่กับสโมสรในฤดูกาลหน้าการตัดสินใจนี้จะเกิดขึ้นกับตัวพอชเองด้วยนะครับซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยยากที่จะการันตีว่าเขาอาจจะอยู่ในฤดูกาลหน้า ขณะเดียวกันครับพอชก็ <coughs> พูดถึงเรื่องแพลนในช่วงซัมเมอร์นะครับก็บอกว่าเราต้องประเมินคุณภาพของนักเตะครับและโปรเจกต์เพื่ออนาคตของเราแต่นี่เป็นเรื่องของเจ้าของทีมผู้อำนวยการกีฬาและพวกเราครับซึ่งเราจะต้องคุยกันเราเปิดกว้างในเรื่องนี้ครับและจะดูว่าเราสามารถคุยกันได้เมื่อไหร่ ขณะเดียวกันฮะเมื่อวานนี้ก็มีพูดถึงบทสัมภาษณ์ของ คอนอร์กาลาเกอร์ที่ภูมิใจกับทีมกับฟอร์มการเล่นของทีมในครึ่งหลังมากนะครับแล้วก็โค้ชบอกให้เราเล่นอย่างมีชีวิตชีวาเต็มที่ในทุกจังหวะนะครึ่งหลังมันดีขึ้นมากเราแค่โชคร้ายที่ไม่ได้รับชัยชนะในวันนี้ ขณะเดียวกันครับก็มี สื่อไปสัมภาษณ์ทาง มอร์แกนโรเจอร์สครับคนที่ทำประตูได้ในเกมกับแอสตันวิลล่ามอร์แกนโรเจอร์ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่า เขาแสดงท่าดีใจเดียวกันกับโคพาเมอร์เขาบอกว่าเขาตั้งหากครับที่เป็นคนเลียนแบบ ท่าดีใจของผมนะฮะนี่คือท่าดีใจที่ผมดีใจแล้วก็คุณไปเช็คไทม์ไลน์ได้เลยครับว่าผมเป็นคนทำท่านี้ก่อนโคพาเมอร์เรื่องนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเอาจริงมอร์แกนโรเจอร์สเนี่ยก็เป็นอดีตเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อยู่ในอะคาเดมี่ครับของ แมนซิตี้รุ่นเดียวไล่ๆกันกับโคพาเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็รู้จักกันดีนะครับไม่น่ามีอะไรนะสำหรับในกรณีนี้นะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานครับ จากฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าเชลซียังคงให้ความสนใจเบนจามินเซสโก้และยังคงหวังว่าการตัดสินใจจะลงทุนกับตำแหน่งกองหน้าในราคาเท่าไหร่ก็ยังคำนวณอยู่นะฮะและได้ติดตามนักเตะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันก็ทีมทอล์คครับ รายงานนะตีไว้เป็นลือบอกว่าเอซีมิลานกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวเตียโกซิลวากลับมาเล่นที่ซานซีโร่อีกครั้งนะครับแต่ดูเหมือนว่าเตียโกซิลวานี่มีข่าวว่าจะกลับไปเล่นในบราซิลนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็โอ้วันนี้กระแสค่อนข้างเงียบนะฮะ จะมีผลการแข่งขันจากลอนดอนดาร์บี้ซึ่งสเปอร์เนี่ยก็แพ้กับอาร์เซนอลไปสองประตูต่อสามส่วนฝั่งของแมนซิตี้ก็บุกไปชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ นะครับซึ่งเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการได้เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กลับมาแล้วก็ทำประตูได้ด้วยเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคือเกมมันเปลี่ยนไปเมื่อเบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยเข้ามาตรงกลางแล้วก็จ่ายบอลได้เยอะมากครับคู่แข่งแข็งแกร่งดุดันเกมเหล่านี้ยากมากในช่วงของ Premier League ในช่วงนี้นะครับจริงๆเนี่ยฟอเรสต์เนี่ยเกือบตีเสมอได้หลายครั้งนะครับแต่ว่าพอเออร์ลิงฮาแลนด์เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ลงมาเนี่ยพอยิง สองศูนย์ ก็แทบจะจบเลยนะครับ ขณะเดียวกันก็ข่าวอื่นๆในการเสริมทัพนะครับ ดูจะค่อนข้างเงียบ นะฮะ ก็มีเรื่องของฟิลโฟเดนที่หายไปในเกมที่เจอกับทางฟอเรสต์เนื่องจากมีอาการป่วยนะทั้งโฟเดนทั้ง รูเบดิอาสครับก็ลงเล่นไม่ได้นะครับมีอาการป่วยขนาดป่วยนะฮะสุดท้ายทีมก็ยังคว้าสามคะแนนได้นะครับที่เหลือก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับมีไมเคิลบราวน์ครับอดีตมิดฟิลด์ของฟูแล่มออกมาพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันนะฮะไมเคิลบราวน์บอกว่านิโคลัสแจ็กสันจะดีขึ้นครับ เขาคิดว่าทีมเนี่ยไม่ได้ทำดีเสมอไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยผู้เล่นพยายามที่จะอยู่ในจุดสูงสุดในสนามยังคงต้องมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกมากครับแต่เราได้เห็นสัญญาณของความสามารถที่ดูมีความหวังของนิโคลัสแจ็กสันแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าเขาจะ ได้รับการสนับสนุนจากบรรดาพวกผู้สันทัดกรณีหลายคนนะมองว่าน่าจะเล่นได้นะครับสำหรับทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยโอ้โหผมพยายามหาดูก็ถือว่าน้อยมากก็มีรายงานเรื่องอาร์เน่สล็อตครับก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสโมสรด้วยขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจากสื่อใน เบลเยียมก็ตีไว้เป็นลือบอกว่าหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือโทมัสทูเคิลนะครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันสำหรับทางเรื่องของโทมัสทูเคิลขณะเดียวกันแมนยูก็เล็งผู้เล่นเกมรับหลายคนนะครับบัตเต้โมเรโตรายงานว่าแมนยูสนใจโรนัลด์อาราโคนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าบาร์ซ่าอาจจะปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็แมนยูก็ไปเล็งที่ ผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าขณะที่เกมรับเนี่ยเขาเล็งไปที่มาร์เกฮีกองหลังของพาเลสอดีตเด็กเก่าเรานะฮะแล้วก็แม็กซิมิเลียนคิลแมนกองหลังของวูฟแฮมตันซึ่งแมนยูเต็ดก็ยังพิจารณาไมเคิลโอลิเซ่ของพาเลสด้วยเช่นกันนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ